หมานะ คือคาบมารอแม่โอตั้งนานแล้วพอดีแม่โอก็คุยงานอยู่ นางก็เลยไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ดูหน้าดูหน้า อ่ะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เลยแสงไม่มี เอาให้กินแล้วไปนั่งรอตรงไหน ไปรอตรงไหนเร็วพร้อมแม่จะลงไปข้างล่างแล้วไปลุกอึ๊บ แม่ลุกไปรอกินรอขนมกินขนมตรงไหน อ่ะบิดขี้เกียจก่อน เรากินขนมตรงไหนคะ เรากินตรงไหน อ่ะเรากินตรงนี้ก็ได้จบๆนี่มานี่มานี่มานี่อ่ะพอเราตรงกินตรงนี้เข้าไปคอก อ่ะคอยนะคอยนะจะได้จบๆนะ เรื่องของเรื่องเนี่ยเมื่อเช้าเนี่ย หลอกล่อให้เขาเอาขนมเนี่ยคาบขนมแล้วก็ลงไปพร้อมป๊าเขาก็ไปคาบมาแต่เขาไม่ลงจ้ะเขาก็มานอนทับแม่โอ มันก็เลยเป็นอย่างนี้แหละค่ะมันเลยเป็นอย่างที่เห็นเนี่ยอ่ะไป อ่ะรอแม่เปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนวันนี้จะพาคุณนายไปส่งที่สระว่ายน้ำ พาคุณนายไปว่ายน้ำค่ะวันนี้ทำความสะอาดตัวนิดนึงเดี๋ยววันที่10 11ต้องเข้าไปทำงานที่เพชรเอ็กโป ลงปะแม่พาเพลินไปส่งก่อนนะคะ ไปกินข้าวกันไม่เอาตุ๊กตาแล้วใช่ไหมเนี่ยตุ๊กตาไม่เอาเอาไปเป้าตุ๊กตา เอาเป้าเอาไปเอามาตุ๊กตาเอาขนม เอาขนมอีก เอามาได้ไม่ว่า มา เอามา โอ้ยเอาไปส่งไว้กับป๊าก่อนแม่คุยงานต่อแป๊บนึงอ่ะไป ไป คุยงานแป๊บนึง